ส่ำนั้นหั้นบ่พอ เอาไป เพิ่มความหวาน ป๊าด เอามาพี่น้อง <laughs> มาเพิ่มความหวานนำ Chansouk เด้อ หวานเท่านั้นหั้นบ่พอ มาเพิ่มความหวานนำ Chansouk เด้อ อืม มาพี่น้อง มาเพิ่มความหวานพู้นนะ Chansouk รู้สึกว่าช่วงนี้ก็แบบว่าประมาณว่าขาดของหวานบ่ได้ตั้งแต่เฮ็ดคลิปเรียวมาพี่น้อง อันมีแต่อยากกินของหวานนะเนี่ย ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่นะมีแต่ตัวแซ่บๆนี่นะพี่น้องบ่จักโอรีโอบ่จักอันนั้นน่ะอิหยัง <laughs> ขนมมาได้มาเพิ่มความหวานนำ Chansouk <laughs> อันหวานส่ำนี้บ่พอเด้พี่น้อง รู้สึกว่า Chansouk แบบว่า อันสิกินข้าวบ่หรือสิอิหยังต้องต้องได้กินของหวานนะพี่น้อง อันกินแล้วมันก็แบบประมาณว่าหยุดบ่ได้หั้นนะ เอ้า เห็นละ กินแล้วแบบว่าประมาณว่า อั่น หยุดบ่ได้หั้นนะ กินหยังก็รู้สึกว่าแซ่บไปหมด แล้วก็แบบประมาณว่า <laughs> หวานหั้นบ่พอพี่น้อง หวานส่ำนั้นหั้นบ่พอ เอาไป เพิ่มความหวาน ป๊าด เอามาพี่น้อง <laughs> มาเพิ่มความหวานนำ Chansouk เด้อ หวานเท่านั้นหั้นบ่พอ มาเพิ่มความหวานนำ Chansouk เด้อ อืม <laughs> อืม อืม แซ่บ อืม อืม แซ่บแฮงพี่น้อง <laughs> อืม อืม แซ่บแฮงนะจ๊ะทุกคน อืม อืม บ่ตุ้ยบัดนี้สิตุ้ยบัดใด ประมาณว่าแซ่บพี่น้อง <laughs> อืม น้ำส้มละ อืม ขออีกอันหนึ่งเลยพี่น้อง อืมแซ่บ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  ใช่ปะ ประมาณว่า กินแล้วหยุดไม่ได้ สบายเลยพี่น้อง <laughs> อืมแซ่บแฮงพี่น้อง อืม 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 แบบนี้สบายเลยพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดยาก บ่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 แม่นบ่แม่นยาฉีดยุงเด้อ <laughs> ฉีดใส่แล้วกินโลด <laughs> อืม แซ่บ อืม